ก็นะเราก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม สามพัน คนที่มาคอยมาติดตามเรามาตลอดในช่วงทุกการพากย์เสียงของเรา และก็คลิป short แอนิเมชันด้วย แต่ยังไงก็เถอะเราเป็นเกียรติอย่างมากที่พวกคุณนั้นได้ติดตามช่องเรามาตลอด ถึงจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่ก็ได้ ยังไงก็ขอบคุณอยู่ดีแหละ เพราะก็เป็นผู้ติดตามเหมือนกัน และอีกอย่างเราก็ขอขอบคุณสำหรับสองช่องนี้ที่ได้มาช่วยเราในการพากย์ของคลิป Jack and Jeffy โดยเฉพาะคลิปของยอด sub เราก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกคนนะที่ที่ติดตามเรามาตลอด และไม่รู้พูดวนนี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย โอเคหยุดพูดวนได้ละ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องที่เราอยากจะมาบอกกันดีกว่า ก็คือไหนๆก็ถึงผู้ติดตามสามพันคนแล้ว แล้วก็จะมาจัด Q and A กันเลยดีกว่า นะ โอเคเราจะให้พวกคุณถามที่คุณอยากถามมาได้เลยในคอมเมนต์ แต่ก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ อย่าถามเรื่องที่มีคนถามมากเกินไป แล้วก็อย่าถามเรื่องครอบครัวเราด้วยล่ะ และอีกอย่างเราจะให้พวกคุณนั้นสามารถถามคำถามได้สามคำถาม คำถามที่หนึ่งถามอะไรก็ได้ที่คุณอยากถาม แต่ก็อย่าลืมเรื่องข้อแม้ที่เราบอกเลยล่ะ ส่วนคำถามที่สองก็เหมือนกับคำถามที่หนึ่งนี่แหละ แต่ที่มีคำถามที่สองให้ก็เพราะว่า ถ้าเกิดถามเรื่องที่เราไม่อยากจะตอบก็คือเราจะตัดไปเลยนะ ใช่เราจะตัดไปเลย แล้วก็เลยจะมีพวกคำถามรองมาให้ ส่วนคำถามที่สามก็ไม่ต่างจากหนึ่งและสองนี่แหละ แต่แค่ว่าคำถามที่สามจะถามพวกเกี่ยวกับละครตัวอักษรที่เราทำไว้ก็ได้ ก็ถามนิดนึงก็พอไม่ต้องถามอะไรขนาดนั้นอะแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามสามพันอีกครั้งนะ ถามในคอมเมนต์ได้เลยจ้า